สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามเซียนเลขเด็ดนะครับ ฤกษ์งามยามดีครับมาเริ่มต้น งวดวันที่ 16 นะครับ งวดวันที่ 16 เมษายนนะครับ งวด ที่ผ่านมานะครับหวยออก ข้างล่าง 99 ครับ ข้างล่าง 99 โอ้ยตัวป่วน ออกมาก่อน ข้างล่างออก 99 นะครับเพื่อนๆ นี่ครับข้างล่างออก 99 โอ้ย ไม่ต้องเลย ดูตัวป่วน ไปเลยไปออกไปเล่น ออกไปเล่นก่อนทำงานก่อน เอาไงกับมันดี นี่เป็นแมวจรนะเนี่ยอยากจะมาอยู่ด้วย โอ้ยอยู่นอนเฉยๆนะทำงานก่อนเนี่ย นี่ครับหวยออก 99 ฮะ ข้างบน 907 นะครับ อันนี้ก็ไม่เข้านะครับ 907 ครับ ไม่เป็นไรครับมาดู เนี่ยเรามาดูงวดนี้ครับ เรามาดูงวดนี้แต่ข้างล่างก็เข้านะครับ มาดูงวด 16 เมษายนเลยดีกว่าครับนี่ฮะ คำนวณเบ็ดเสร็จมาแล้วเรียบร้อยครับ นี่ฮะ มาดูเลขล่างก่อนครับล่าง 47 ชุดเดียวครับ นะครับล่างชุดเดียว นี่ครับ ล่าง 47 ชุดเดียวครับวันนี้ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับแนวทาง นะครับ ส่วนข้างบนครับ มี 8 ชุดนะฮะ 70 71 74 73 80 81 84 83 นะครับ 8 ชุดนะครับเพื่อนๆอันนี้คัดมาแล้วนะครับคัดมาแล้วนะครับเพื่อนๆชอบ แบบไหนก็ กัดทำไมเราโอ้ ไม่กัดไม่กัด เล็บก็ยาว โอ้ยมึงจะกัดทำไมวะไอ้ปลาสลิด นี่ครับเพื่อนๆครับ เซียนเลขเด็ดนะครับ แนวทางนะครับแนวทางงวดวันที่ 16 เมษายนครับเพื่อนๆนี่ครับ คลิปนี้ก็จบ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ไอ้เหมียวมันกวนเหลือเกินเนี่ย เหมียวมันกวนเหลือเกินเนี่ย โอเคครับเพื่อนๆลองดูครับผมสวัสดีครับ